ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คลอดลูกสาวคนที่สอง เสียงร้องให้แผดลั่นฟ้าตามมาด้วยเสียงยินดีจากทั่วทุกทิศทาง ฮูหยินคลอดแล้ว ฮูหยินคลอดแล้วรีบแจ้งทุกคนฮูหยินคลอดแล้ว ฮูหยินลูกคลอดแล้ว คลอดได้เพศไหน ไม่รู้สิได้ยินข่าวมาจากจวนเพิ่งคลอดได้ไม่นานไม่รู้ว่าได้เพศอะไร รีบไปดูเร็วเข้า หน้าประตูมีชาวบ้านมากมายมารวมตัวกัน พ่อบ้านทนการเร่งเร้าของทุกคนไม่ไหวจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยฮูหยินฮูหยินเพิ่งคลอดคุณหนูรองนามว่าจื่อชิง จื่อชิงเป็นชื่อที่ดีจริงๆบัณฑิตผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นยินดีด้วยด้วยไม่รู้ว่าฮูหยินเป็นอย่างไรบ้าง ใช่แล้วฮูหยินไม่เป็นไรใช่หรือไม่คนอื่นๆเอ่ยขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน พ่อบ้านเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่าวางใจเถิดมารดาบุตรล้วนปลอดภัย จือซูเดินออกมาจากข้างในแล้วแจ้งกับทุกคนทุกท่านฮูหยินฟื้นแล้ว นางกล่าวว่าอีกร้อยวัน พวกเราจะจัดงานเลี้ยงน้ำไหลหนึ่งให้คุณหนูรองถึงตอนนั้นขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานเลี้ยง งานเลี้ยงน้ำไหลฮูหยินใจกว้างจริงๆเสียดายที่ใต้เท้าลู่ไม่อยู่ที่นี่ ไม่เช่นนั้นคงคลึกครื้นเรื่นเริงเป็นอย่างยิ่งแล้ว ตอนนี้ใต้เท้าลู่เป็นขุนนางขั้นสูงในเมืองหลวงแล้ว เด็กคนนี้นับว่าโชคดี นางเป็นบุตรสาวของขุนนางในเมืองหลวงดูจากความสามารถของใต้เท้าลู่แล้วภายหน้าจะต้องค่อยๆเลื่อนขั้นขึ้นเป็นแน่ จื่อซูเล่าความคลึกครื้นด้านนอกให้มู่ซือวี่ฟัง มู่ซือวี่เพิ่งคลอดลูกอีกทั้งยังเป็นเวลาที่นางอ่อนแอที่สุด นางจึงนอนอยู่ตรงนั้นมองดูทารกน้อยที่อยู่ในเปลเอ่ยกับลู่จืออวินและลู่เฉาอวีว่าชอบน้องสาวหรือไม่ ท่านแม่คลอดออกมาไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือน้องสาวล้วนน่ารักทั้งสิ้นลู่จืออวินป้อนคำหวานแล้วหันไปเอ่ยกับลู่เฉาอวีท่านพี่เชื่อข้าหรือยังข้าพูดถูกแล้ว ใช่แล้วลู่เฉาอวีมองนางอย่างอ่อนโยนเจ้าดูแลน้องสาวกับท่านแม่ข้าจะไปเขียนจดหมายให้ท่านพ่อ ใช่แล้วควรแจ้งข่าวดีนี้กับท่านพ่อลู่จืออวินเอ่ย หมอตำแยได้รับเงินอั่งเปาแล้ว นางบอกทุกคนว่าคุณหนูรองลู่น่ารักน่าชังเพียงใดชาวบ้านล้วนอยากเห็นมากคุณหนูใหญ่หน้าตางดงามเพียงนี้คุณหนูรองจะยิ่งหน้าตาดีเพียงใด มู่ซือวิมิอาจพบแขกได้ยกเว้นแขกที่เป็นสตรีเช่นเจิ้งซัววิส่วนแขกคนอื่นๆ ล้วนเป็นท่านหมอจูและถงซื่อคอยต้อนรับ คนในหมู่บ้านเดียวกันต่างมาเยี่ยมไม่น้อยทว่าไม่มีผู้ใดมามือเปล่าถึงแม้จะไม่ใช่ของล้ำค่าอะไรทว่าล้วนเป็นน้ำใจของทุกคนทำให้มู่ซืออวีรู้สึกซาบซึ้งใจ พ่อบ้านบอกว่าระยะนี้มักมีคนเอาของขวัญมาวางไว้ที่หน้าประตู คนเหล่านั้นไม่ได้เปิดเผยตัวตนนำไข่หรือไก่จากบ้านของตนมาวางเอาไว้ถึงแม้ไม่ดีพอให้กล่าวถึงทว่ากลับทำให้มู่ซือวี่รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาในใจ การอยู่เดือนในยุคนี้ใช้เวลาเพียงสามสิบวันทว่ามู่ซือวี่ยังคงอยู่เดือนเป็นเวลาสี่สิบวันบางที่อาจเป็นเพราะนี่เป็นขนบธรรมเนียมของบ้านเกิดที่นางทิ้งไว้ข้างหลังจนกระทั่งตอนนี้นางยังคงจดจำพื้นเพของตนเองได้ หนึ่งเดือนต่อมาเจิ้งซูอวีตเตรียมงานเลี้ยงน้ำไหลแทนมู่ซือวี่ พ่อครัวที่รับหน้าที่ในงานเลี้ยงเป็นพ่อครัวของภัตตาคารขนาดใหญ่ในเมือง ในหนึ่งวันนี้ภัตตาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองฮู่เป่ยถูกมู่ซือวี่จองไว้แล้วไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่เอ่ยว่ายินดีที่ฮูหยินลู่ได้ลูกสาวย่อมสามารถรับประทานอาหารโดยไม่ต้องจ่ายเงิน งานเลี้ยงน้ำไหลถูกจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันติดต่อกันถึงแม้จะเป็นขอทาน ก็ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ทว่าเมืองฮู่เป่ยมีขอทานหรือ ยามนี้ในเมืองฮู่เป่ยไม่มีขอทานสักคน ไม่ว่าชาวบ้านจะยากจนข้นแค้นเพียงใดตราบใดที่ยังมีมือมีเท้าพวกเขาก็ทำงานเลี้ยงปากท้องได้ตามความสามารถของตน ดูเสี่ยวชิงเอ๋อของพวกเราสิหน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆเหมือนพี่สาวไม่ผิดเพี้ยนถงซื่อมองลู่จือชิงอย่างรักใคร่เอ็นดู ท่านแม่หากท่านยังเป็นอย่างนี้ผิงอันจะอิจฉาแล้วนะมู่ซือวิที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้น จูเฉินนอนลงตรงหน้าเปลมองลู่จือชิงที่กำลังกรอกตาไปมาแล้วเปิดปากเรียกชิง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  ผู้ใดก็คงนึกไม่ถึงว่าคนแรกที่เสี่ยวผิงอันร้องเรียกจะไม่ใช่ทั้งพ่อไม่ใช่ทั้งแม่แต่เป็นชิงชิงเจิ้งซูวีเอ่ย กล่าวได้ว่าพวกเขามีวาสนาต่อกันถงซื่อเอ่ยนอกจากนี้แล้วเด็กน่ารักเช่นนี้ผู้ใดจะไม่ชมชอบ ข้าไม่ได้ออกไปข้างนอกเป็นเดือนแล้วกิจการไม่มีปัญหากระมังมู่ซือวีเอ่ยถามเจิ้งซูอวี จะมีปัญหาอะไรได้ท่านไม่เชื่อใจข้าหรือ ข้าได้ยินมาว่าคุณชายฉินจะแต่งงานแล้ว ส่วนที่เขารับผิดชอบส่งต่อให้อีกคนแล้วมู่ซืออวีมองอีกฝ่ายข้ายังคิดว่าท่านสนใจเขาเสียอีก หรือว่าเป็นข้าที่คิดมากไป เดิมทีก็เป็นท่านที่คิดมากไปเจิ้งซูวีเอ่ยพวกเราและตระกูลฉินเพียงร่วมมือทางการค้ากันขอแค่เพียงยังติดต่อค้าขายกันผู้ใดรับผิดชอบติดต่อกับข้าล้วนไม่สำคัญ เช่นนั้นก็ดี ตอนนี้ลูกก็คลอดแล้ว ท่านคิดจะไปเมืองหลวงเมื่อใด หรือท่านคิดจะไล่ข้าไปเสียแล้ว ข้าหวังเหลือเกินว่าท่านจะอยู่ที่นี่กับข้าเพียงแต่หากท่านแยกจากสามีของท่านนานเกินไป มีคนฉกไปจะทำอย่างไรสามีท่านเป็นเผือกหวานคนมากมายล้วนจับจ้องเขา หัวใจของบุรุษไม่อาจควบคุมได้หากหัวใจของเขาไม่อยู่กับข้า ถึงแม้ข้าจะคอยจับตาดูเขาทุกวัน อย่างไรเขาก็ยังคงหาทางไปอยู่ดีหากเขามีข้าอยู่ในใจก็ไม่จำเป็นต้องให้ข้าเฝ้าเขาจะควบคุมตัวเอง ตอนนี้ข้ายังไม่รีบร้อนอย่างไรเสียชิงเอ๋อก็ยังเล็กนัก อย่างน้อยรอให้นางได้หนึ่งขวบปีค่อยไป จะได้ไม่ต้องเผชิญสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงได้ยากระหว่างทาง ฮูหยินฉานอีเดินเข้ามาใต้เท้าเวิร์นมาเจ้ากะ เชิญเขาไปห้องตำรามู่ซือวีเอ่ยข้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปพบเขา เจิ้งซูอวีมองมู่ซือวีใต้เท้าลู่ไม่อยู่เขายังเกรงอกเกรงใจท่านเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าสายตาของใต้เท้าลู่ไม่เลวจริงๆสามีข้าเป็นคนถี่ถ้วน อีกทั้งพูดคุยด้วยยาก หากได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเขาเขาก็จะปฏิบัติด้วยดั่งพี่น้อง แน่นอนว่าใต้เท้าเวินผู้นี้ไม่เลวจริงๆในห้องตำราเวินเหวินทรงเดินวนไปมาอย่างกระวนกระวายใจ เมื่อมู่ซือวิเข้ามาเห็นสีหน้าร้อนอกร้อนใจของเขาก็รู้ทันทีว่าเขาพบเจอปัญหาเข้าแล้วไม่เช่นนั้นเขาคงไม่แสดงสีหน้าเช่นนี้ออกมา ใต้เท้าเวินมีอะไรหรือ พี่สะใภ้เวินเหวินทรงประกบมือคำนับตอนที่ใต้เท้าอยู่ที่นี่ เขามีเรื่องอะไรก็จะปรึกษาและขอความเห็นจากท่านข้าไม่มีวิธีแล้ว อีกทั้งยังไม่มีผู้ใดให้ปรึกษาข้าจึงอยากขอความเห็นจากพี่สะใภ้สักเรื่อง ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆกล่าว เจียงเก๋อเหล่าเคยขอเหมืองแห่งหนึ่งจากใต้เท้าฉินมาก่อน พี่สะใภ้ทราบหรือไม่ ทราบ ต่อมาภายหลังเหมืองแห่งนั้นไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับเมืองฮู่เป่ยเราหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเจียงเก๋อเหล่าจะคอยกอบโกยจากเหมืองแห่งนั้น ทว่าเมื่อวานนี้เหมืองแห่งนั้นถล่มลงมาแล้ว อีกทั้งยังมีคนงานเหมืองติดอยู่ด้านในได้ยินว่ามีคนไม่น้อยกว่าร้อยคนหนึ่งร้อยคนนั้นล้วนแต่เป็นชาวเมืองฮู่เป่ยเรา ยังมีคนอีกมารอคอยพวกเขากลับบ้านเวลานี้ นี่เป็นเรื่องใหญ่มู่ซือวี่เอ่ยทางเจียงเหล่าไม่จัดการอะไรเลยหรือ จัดการหรือเขาตรงดิ่งกลับเมืองหลวงแล้ว ปล่อยความยุ่งเหยิงทิ้งไว้ที่นี่นี่นับว่าเป็นการจัดการหรือ เขาไปแล้วหรือ ไม่ผิดเดิมทีข้าคิดจะไปหาเขาทว่าคนในเรือนบอกว่าเจียงเหล่ากลับไปรับตำแหน่งที่เมืองหลวงแล้ว เขาไปแล้ว ความวุ่นวายนี้ก็กลายเป็นความรับผิดชอบของเจ้าจริงๆคนนับร้อยคนล้วนแต่เป็นชีวิตทั้งสิ้น ป่านนี้ชาวบ้านได้ตามหาเจ้าสุดชีวิตแล้วหรือ หนึ่งงานเลี้ยงน้ำไหลเป็นงานเลี้ยงที่จะเสิร์ฟอาหารให้แขกที่มาถึงอยู่เรื่อยๆชื่อนี้มีที่มาจากการที่แม่ครัววางอาหารในถาดไม้แล้วลอยไปตามน้ำเพื่อให้แขกที่แวะเวียนมาได้ทานอย่างสะดวก ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยสามสิบ ความวุ่นวายที่ทิ้งไว้ข้างหลัง เวินเหวินทรงรู้สึกปวดหัวตุบๆขึ้นมา เมื่อก่อนเรื่องที่เกี่ยวกับเจียงเหล่าลู่อี้เป็นคนจัดการด้วยตนเองเสมอไม่ต้องให้เขาเป็นห่วงบัดนี้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ท่านนั้นจากไปแล้วก่อนจะจากไปกลับทิ้งความวินาศสันตโรนี้ไว้ให้เขาช่างน่าโมโหจริง เลย ใต้เท้าเวินท่านส่งคนไปตรวจสอบสถานที่ ดูว่ามีผู้เหลือรอดชีวิตแล้วหรือยังมู่ซือวี่เอ่ยถาม แน่นอนทันทีที่ข้าได้ยินข่าวก็สั่งให้ต้าหนิวและเอ้อหนิวนำคนไปแล้ว เมืองเป็นของราชสำนักไม่อาจครอบครองโดยส่วนตนท่านรายงานเรื่องนี้ไปแล้วแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียแจ้งว่าภูมิประเทศอยู่ห่างไกลไม่อาจเป็นที่พักอาศัย จะมีคนลอบขุดเหมืองในระยะเวลาสั้นๆนี้ท่านพักเรื่องตนเองไว้ก่อน สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการช่วยคนช่วยได้คนเดียวก็ช่วยคนเดียว ส่วนผู้ที่ล้มตายไม่มีวิธีอื่นนอกจากชดเชยให้แล้ว หากข้าแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เช่นนั้นจะเป็นการดึงใต้เท้าฉินและใต้เท้าลู่เข้ามาพัวพันหรือไม่ เวินเหวินทรงเอ่ยหากต้องมีผู้ใดสักคนแบกรับโทษไว้ เช่นนั้นข้าเลือกตนเอง ทั้งใต้เท้าฉินและลู่อี้ล้วนแต่เป็นโปเลอร์หนึ่งนะพี่น้องคนสำคัญสำหรับเวินเหวินทรงเขาไม่อยากทำร้ายผู้ใดทั้งสิ้น เหตุการณ์เรื่องเหมืองเกิดขึ้นเมื่อใต้เท้าฉินยังรับตำแหน่งอยู่ที่นี่ในตอนนั้นลู่อี้ก็มีส่วนช่วยในการแนะนำเมื่อเหตุการณ์นี้ประตูออกมาพวกเขาทั้งสองคนย่อมถูกดึงเข้ามาพัวพันได้อย่างง่ายดาย ใต้เท้าข้าหลวงคนปัจจุบันเป็นสหายร่วมเรียนของใต้เท้าฉิน หรือกล่าวได้ว่าหากเรื่องนี้ไปถึงหูเขาเขายังหาทางจัดการได้นอกจากนี้เรื่องเหมืองอาจจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ก็ได้ใต้เท้าข้าหลวงไม่อาจจัดการเรื่องนี้เพียงลำพังถึงตอนนั้นจะต้องรายงานเบื้องบนเป็นแน่เหตุการณ์ครั้งนี้เดิมทีเป็นหายนะที่เจียงเหล่าทิ้งไว้เขาย่อมไม่กล้าให้เรื่องนี้แพร่สะพัดออกไป ท่านพูดถูกเจียงเก๋อเหล่าไม่กล้าให้คนรู้เป็นแน่ว่าเขาขุดเหมืองถึงแม้เขาจะมีอำนาจมหาศาลเพียงใดอย่างไรก็ยังเป็นเรื่องต้องห้าม อีกทั้งคนเบื้องบนผู้นั้นขี้ระแวงถึงที่สุด เขาจะต้องหาวิธียับยั้งไว้เป็นแน่ ไม่ผิด ข้าช่างตีตนไปก่อนแค่จริงๆ ท่านไม่ได้ตีตนไปก่อนไข้เพราะเหตุการณ์เกี่ยวพันถึงชีวิตของราษฎร อีกทั้งยังอาจดึงใต้เท้าฉินและสามีข้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านตื่นตระหนกอาจสับสนไปชั่วขณะ สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือชาวบ้าน ไม่ผิดมู่ซือวิเอ่ยการขุดเหมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษร้ายแรงชาวบ้านเหล่านี้อยากเตือนตั้งแต่เนิ่นๆแล้วทว่าพวกเขาไม่กล้าเอ่ยปากออกมา ท่านเพียงแค่ต้องแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำใจให้สงบลง จากนั้นพยายามลดทอนความร้ายแรงให้ได้มากที่สุด เวินเหวินทรงเร่งร้อนจากไป มู่ซือวิส่งคนไปสอบถามจากนั้นจึงรู้ว่าคนเหล่านั้นได้รับการช่วยเหลือออกมาได้แล้วทว่าเนื่องจากพบล่าช้าเกินไปยังคงมีถึงห้าชีวิตล้มตายบาดเจ็บสาหัสอีกนับสิบคนส่วนคนอื่นๆที่ได้รับการช่วยเหลือมีเพียงบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น เป็นดังที่มู่ซือวิคาดครอบครัวของคนขุดเหมืองรู้ว่ากำลังทำสิ่งใดและรู้ว่าพวกเขาคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างความเป็นความตายเมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้จึงไม่กล้าสร้างปัญหาใด เวินเหวินทรงก้าวออกมาร้องขอเงินจำนวนมากจากคนสนิทของเจียงเหล่าที่รั้งอยู่ที่เรือนย่อยเรื่องนี้จึงแดงออกมาไม่อาจปิดบังเรื่องขุดเหมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตได้แล้วเวินเหวินทรงทำได้เพียงเขียนหนังสือส่งให้เบื้องบนส่วนเรื่องน่าปวดหัวที่เหลือนั้นเป็นหน้าที่ของข้าหลวงจางแล้วณเมืองหลวง ลู่อี้เพิ่งกลับถึงจวนก็ได้รับจดหมายทันที เมื่อเขาอ่านจดหมายฉบับแรกใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เมื่ออ่านจดหมายฉบับที่สองรอยยิ้มบนหน้าเขากลับเลือนหายไปแล้ว จดหมายฉบับแรกเป็นลู่ฉาวี่ที่เขียนมาในจดหมายเขียนว่ามู่ซือวิคลอดลูกสาวแล้วชื่อลู่จือชิง ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพภรรยาและบุตร ทว่าหัวใจกลับวูบโหวง เมื่อไหร่ลูกเมียถึงจะได้มาเมืองหลวง เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อย หากรู้อย่างนี้เขาไม่ควรได้เลื่อนขั้นเร็วเช่นนี้ จดหมายฉบับที่สองเวินเหวินทรงเขียนมากล่าวถึงเรื่องเหมืองและเจียงเก๋อเหล่าเนื่องจากจดหมายฉบับนี้ถูกส่งไปยังศาลาพักม้าและได้รับการส่งอย่างเร่งด่วน ดังนั้นจึงมาถึงพร้อมกับจดหมายของลู่เช้าอวี เชิญนายท่านเซี่ยมาห้องตำรา ลู่อี้เอ่ยกับลูกน้อง ขอรับ เซี่ยคุณรุดมาห้องตำราทันที มีเรื่องอันใด อ่านนี่ ลู่อี้ส่งจดหมายของเวินเหวินส่งให้ เซี่ยคุณกวาดตาอ่านมัน ตอนนั้นก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นความยุ่งเหยิงไม่ช้าก็เร็วจะต้องสร้างปัญหาให้ท่าน เป็นดังคาดปัญหามาแล้ว ตอนนั้นพวกเราไม่มีทางเลือกอื่น ลู่อี้เอ่ย ตอนนี้ ท่านนำมันไปให้จงอ๋อง นายท่านคิดจะหยิบยืมมือจงอ๋องต่อกรกับเจียงเก๋อเหล่าหรือ ไม่นานเจียงเก๋อเหล่าก็จะกลับมาเมืองหลวงแล้วก่อนที่เขาจะกลับมาถึงเมืองหลวงส่งของขวัญชิ้นใหญ่ไปให้เขาเสียก่อน การดูแลจากเขาตอนอยู่เมืองฮู่เป่ยจะได้ไม่สูญเปล่า ลู่อี้เอ่ย ท่านนี้ช่างเป็นคนจิตใจคับแคบเสียนี่กระไร เซี่ยคุณเอ่ยขณะที่ถือจดหมายนั้นเอาไว้ทว่าข้าชอบท่าทีใจแคบเช่นนี้ของท่าน นี่เป็นฟางเส้นสุดท้ายทันทีที่เขากลับมา เขาจะต้องหาทางหลอกล่อเราให้เข้ากับฝ่ายเขาเขาเป็นคนขององค์ชายรองข้าอย่าไม่อยากเข้าไปพัวพันให้เขายั้งมือไว้จะดีที่สุด จงอ๋องเป็นคมดาบที่ดี ฮ่องเต้เรียกลู่อี้เข้ามาในเมืองหลวงก็เพื่อใช้เป็นดาบกำจัดหนามที่ทิ่มแทงเขาลู่อี้ย่อมใช้ดาบเล่มนี้ควบคุมคนที่ก่อปัญหาให้เขาได้เช่นกัน ได้ รีบไปรีบมา ลู่อี้เอ่ยฮูหยินคลอดลูกสาวคนหนึ่งชื่อจือชิงรอท่านกลับมาแล้วพวกเราไปร่ำสุรากับน้องเซวินวันนี้ไม่เมาไม่เลิกรา มีลูกสาวอีกคนแล้วหรือสายตาของเซี่ยคุณเต็มไปด้วยความอิจฉาลูกสาวดียิ่งเหมือนกับอวินเอ๋อ ตอนที่ท่านเพิ่งมาอยู่ในครอบครัวเราท่านใจดีกับอวินเอ๋อมาก แต่เมินเฉยต่อคนอื่นๆท่านชอบลูกสาวหรือลู่อี้เอ่ยถาม เรื่องนานนมเพียงนั้นท่านยังจดจำได้ หาได้ยากจริงๆเซี่ยคุณเอ่ยพี่ใหญ่ของข้าครั้งหนึ่งเคยมีลูกสาว นางชอบเกาะติดข้าเป็นอย่างมาก ทั้งยังสนิทสนมกับข้ามากกว่าบิดาของนางเสียอีก เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ แววตาของเซี่ยคุณเต็มไปด้วยความเศร้าหมองและความโกรธแค้น ใต้เท้าลู่ยังจดจำข้อตกลงของเราได้หรือไม่ แน่นอนลู่อี้พยักหน้าสิ่งที่ข้าเคยรับปากท่านไว้ข้าย่อมไม่ลืม เช่นนั้นก็ดีตระกูลเซี่ยของข้ามีชีวิตนับร้อยข้ารอใต้เท้าลู่มาช่วยทวงคืนความเป็นธรรมให้เซี่ยคุณกล่าวจบก็หมุนตัวเดินออกไป เมื่อลู่เซวินรู้ข่าวว่ามู่ซือวิคลอดลูกสาวออกมาคนหนึ่งเขาก็ดื่มสุราลงไปหนึ่งด้วยด้วยความปลาบปลื้มใจ บุรุษสามคนเมามาอยู่ในเรือนของลู่เซวินทว่าโชคไม่ดีที่คนคอยดูแลพวกเขาไม่อยู่ในเมืองหลวงจึงรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเล็กน้อย วันต่อมาเป็นวันพักผ่อนของลู่เซวินเขาจึงพาผู้ติดตามไปซื้อของที่ร้านเครื่องประดับ นายท่านอยากซื้ออะไรหรือ ข้าอยากซื้อสร้อยอายุยืนให้หลานสาวข้าลู่เซียนเอ่ยมีอะไรสวยๆหรือไม่ รอครู่เดียวขอรับผู้จัดการร้านรีบให้คนงานในร้านไปนำสินค้าใหม่ออกมาจากด้านหลังทันที ผู้จัดการข้ามารับเครื่องประดับที่ข้าสั่งไว้ครั้งก่อนเสียงใสกังวานดังขึ้น คุณหนูฉู่ท่านมาแล้วผู้จัดการร้านจดจำฉูหนิงจูที่เดินนำมาได้ทันที ฉูหนิงจูส่งยิ้มให้ผู้จัดการร้านข้ายังอยากซื้อของอีกหน่อย มีสินค้าใหม่หรือไม่ มีขอรับเก็บไว้ให้คุณหนูชูแล้ว ผู้จัดการร้านนำเครื่องประดับออกมาด้วยอย่างมีไหวพริบ ดูสิขอรับของเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของใหม่เก็บไว้ให้คุณหนูชูเป็นพิเศษเลยนะขอรับ ลู่เซวีนหันกลับไปเห็นเครื่องประดับผมชิ้นหนึ่ง เขาคิดว่ามันสวยไม่น้อย จึงอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญให้พี่สะใภ้อย่างไรเสียพี่สะใภ้ก็คลอดลูกออกมาอย่างยากลำบาก ผู้จัดการข้าต้องการชิ้นนั้น หนึ่ง โปเลอร์เป็นผู้ที่คัดสัมมาศึกในสมัยโบราณใช้เรียกบุคคลที่สามารถคัดเลือกคนเก่งหรือคนดีได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ